คลิปนี้สำหรับใครที่กำลังตามหา Honda Civic FC อยู่ และยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอาเป็นรุ่นไหนสีไหนปีอะไรดี ผมยกทัพมาให้แล้วนะครับ นี่เยอะมากนะครับ คันแรกคันนี้เป็นนี่ Honda Civic FC 1.8 EL ปี 2019 เป็นสีดำนะครับผม ออปชันที่ให้มามีทั้งล้อแม็กสีเทานะครับ เข้ากับตัวรถสีดำแล้วก็ตัวนี้เป็นตัว Minor Change แล้วด้วยนะครับผมก็นี่เลย กระจังหน้าจะมีการเล่นเส้นสายโครเมียมมา ตัวนี้ตัวท็อปเครื่อง 1.8 ก็จะได้ส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ เป็นตัว EL มี LaneWatch มาให้เบาะหนังข้างในนะครับ คอนโซลมีจอนะครับ touch screen ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็มีกล้องข้างหลังมาให้ แล้วถ้าไม่อยากได้ตัวนี้ครับไม่อยากได้ตัว EL เรามีตัวเริ่มให้ด้วยนะครับผมก็เป็นตัวนี้เหมือนกันนี่ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว E 1.8E และปีใหม่มากนะครับ เป็นปี 2020 นะครับผมมาพร้อมกับนี่หน้าตานะครับ change มาแล้วเหมือนกันนะครับผมนี่มีโครเมียมมาแต่ว่าตัวนี้ตัว E จะไม่ได้ในส่วนของ ตัวไฟตัดหมอก แล้วก็ตัวแม็กเนี่ยก็จะเล่นเป็นลาย two-tone นะครับผมจะไม่ได้เป็นสีเทาไปตัวนี้นี่เป็นแม็ก two-tone แล้วแต่ว่าตัวแม็กเนี่ยแม็กอลลอยขอบ 16 เหมือนกันนะ แล้วก็ในส่วนของราคาตัวนี้อยู่ที่ 599,000 จะไม่ได้เป็นเบาะหนังไปนะครับ จะได้เป็นเบาะผ้าตัวนี้ได้เป็นเบาะผ้าแล้วก็ตัวจอเนี่ยจะไม่ได้เป็น touch screen แต่ว่ามีในส่วนของกล้องมองหลังมาให้ แล้วก็สำหรับใครอ่ะไม่ชอบสีเทาเข้มอยากได้สีเป็นสีบรอนซ์หน่อยตัวนี้นะครับก็มีเหมือนกันนะครับเป็นตัว E เหมือนกันนะครับคันนี้ราคาจะค่อนข้างเบาเลยจะอยู่ที่ 549,000 เป็นตัวปี 2018 นะครับผมหน้าตาจะยังไม่ได้ change แต่ตัวนี้ที่มันพิเศษเลยคือ นี่เขาได้เบาะหนังมานะเบาะหนังนี่หุ้มมาใหม่สวยๆเลยนะ จะไม่ได้เป็นแบบเป็นเบาะผ้าเหมือนตัวนี้ที่ปีใหม่กว่า แต่ว่าตัวนี้ได้เป็นเบาะหนังมาก็ค่อนข้างที่จะคุ้มดีกับราคา 549,000 และคันนี้มีตรวจคุณภาพจากรถโดนใจมาด้วย ถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนี่สแกนตรงนี้เอาก็ได้นะครับนี่ตัวนี้เลย นี่จะเป็นรถโดนใจสแกนคุณภาพไปได้เลยดูได้เลยว่านะครับว่าได้กี่ดาวแล้วก็อ่ะถ้าไม่ชอบสีเทาไม่ชอบสีดำไม่ชอบสีเทาเข้ม นี่มาสีขาวได้ครับ ตัวนี้เป็นตัว EL นะครับผมก็จะได้ราคาไปอยู่ที่ 579,000 บาท สีขาวมาสวยๆ ออปชั่นก็ครบเลยก็เนี่ยไฟตัดหมอกอะไรมีให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ในส่วนตัวนี้นี่เบาะเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับผมภายในก็เป็นจอ touch screen เหมือนกับตัว EL 19 เลย แต่ว่าตัวเนี้ยมันก็จะตัดในเรื่องของ LaneWatch ออกไป แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับออปชั่นอะไรต่างๆก็คล้ายๆกันเลย หน้าตามาก็นี่สวยๆเหมือนกันแถมได้สีขาวไปด้วย ในราคานี้ถือว่าคุ้มมากนะครับ ใครที่กำลังหา Civic สีขาวอยู่ตัวท็อปเครื่อง1,800นะครับ ก็พวกจอ พวกออปชั่น cruise control อะไรต่างๆมีให้เรียบร้อยเบาะเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับผมเป็นปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับ ถ้าใครไม่ชอบคันนี้ผมมีคันสุดท้ายอีกคันหนึ่งเหมือนกัน เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลย มาต่อที่คันสุดท้ายนะครับ คันนี้บอกเลยว่าพิเศษมาก เพราะว่าเป็นคันที่ค่าตัวถูกที่สุด และมีชุดแต่งมาให้ด้วยนะครับ คันนี้เป็น Honda Civic FC 1.8e นะครับ เป็นปี 2018 นะครับ ตัวเริ่มที่นี่มีชุดแต่งมาให้แล้วไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตหน้าข้างแล้วก็หลังนะครับผม แล้วก็มีสปอยเลอร์มาให้ด้วย คือมีชุดแต่งมาให้รอบคันเลย และค่าตัวอย่างผมบอกไปคือถูกมาก 539,000 บาทนะครับผม ตรวจสภาพก็ตรวจมาให้นะครับ รถโดนใจนะครับผม แล้วก็ในส่วนตัวเนี้ยเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่ามันมีสปอยเลอร์มา คือมันสวยมาก นี่คันนี้สปอยเลอร์มีมาให้นะครับผมพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3นะครับผมสวยงามมากนะดูได้เลยนี่ เป็นสปอยเลอร์ที่สวยจริงๆนะครับผมคือคันนี้ได้ราคาดีแล้วก็ได้ชุดแต่งไปด้วยนะครับคุ้มมากถ้าสนใจนะครับสามารถแคปคันนี้นะครับส่งมาตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรหรือ ไลน์แอดที่ขึ้นอยู่นะครับถ้าสนใจสามารถส่งมาได้เลย เรามีที่ปรึกษาการขายพร้อมปิดจบอยู่ตลอดเวลาครับผมสำหรับวันนี้ผมพลาดอะไรตรงไหนไปอยากจะให้พาดูคันไหนเพิ่มเติมนะครับผมสามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยผมอ่านดูคอมเมนต์อยู่แล้วครับเดี๋ยวมาทำตาม request ให้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมกับ Honda Civic FC ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ